ฝนไม่ตกมายังโลกมนุษย์เป็นเวลาหลายปี ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเหี่ยวเฉาตาย มนุษย์และสัตว์ต่างพากันเดือดร้อน พญาคันคากจึงยกกองทัพอันประกอบไปด้วยมนุษย์และเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกขึ้นไปทำสงครามกับพวกพญาแถน พญาคันคากกับพญาแถนได้ต่อสู้กันด้วยอิทธิฤทธิ์ต่างๆ คันคากน้อยยังได้หบพญาแถน ยังได้ครองนครขวางนางเมืองเป็นเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เล่าเรื่องร้อยตำนาน by NJ ขอหยิบยกตำนานพญาคันคาก เป็นตำนานที่เกี่ยวข้องกับการขอฟ้าขอฝน การบันดาลฝนฟ้าให้ตกต้องตามฤดูกาล มาเรียบเรียงเล่าขานให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ครับ นิทานปรัมปราที่ชาวอีสานเล่าต่อกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย มีอยู่ว่า ณ เมืองอินทปัตถานคร มีพญาเอกราชเป็นผู้ครองเมืองปกครองไพร่ฟ้าประชาชนให้อยู่อย่างเป็นสุข และมีพระนางแก้วเทวีเป็นมเหสี ได้ประสูติพระโอรสซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติ เกิดมามีผิวหนังปุ่มป่ำคล้ายกับคางคก ซึ่งมีผิวพรรณเหลืองอร่ามดังทองคำ และในวันที่พระกุมารประสูติ เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นบนพื้นโลก คือฝนตกฟ้าร้อง ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง ลมพายุพัดต้นไม้หักล้มระเนระนาด เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับว่าโลกจะถล่มทลาย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีบุญลงมาเกิด พระยาเอกราชได้จัดหาหญิงสาวที่มีลักษณะดี เช่น มีถันเต่งตึงกลมงาม มาเป็นแม่เลี้ยงนางนมแก่พระกุมาร เมื่อพระกุมารเจริญวัยเติบใหญ่เป็นหนุ่ม ก็คิดอยากจะได้คู่ครอง และอยากได้ปราสาทเสาเดียวไว้เป็นที่ประทับ จึงเข้าเฝ้าและทูลขอให้พระบิดาช่วย ฝ่ายพระบิดาเห็นว่าพระโอรสของตนมีรูปร่างผิดแผกแตกต่างไปจากคนทั่วไป คงไม่มีหญิงใดปรารถนาจะได้เป็นคู่ครอง จึงทรงบอกให้พระกุมารเลิกล้มความคิดเช่นนั้นเสีย โดยให้เหตุผลว่าพระกุมารมีรูปร่างอัปลักษณ์ จึงทำให้พระกุมารเสียพระทัยยิ่งนัก ต่อมาในกลางดึกสงัดของคืนวันหนึ่ง พระกุมารจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าตนเคยได้สร้างสมบุญบารมีมา ก็ขอให้สำเร็จดังความปรารถนาด้วยเถิด ด้วยแรงอธิษฐาน ทำให้บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ซึ่งเป็นที่ประทับนั่งของพระอินทร์เกิดแข็งกระด้างขึ้น พระอินทร์จึงลงมาเนรมิตปราสาทเสาเดียวอันงดงามหาที่เปรียบไม่ได้ พร้อมด้วยข้าทาสบริวาร เครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งล้วนแล้วไปด้วยทิพย์ปานประหนึ่งเมืองสวรรค์ และยังได้เอานางแก้วจากอุดรกุรุทวีป มามอบให้เป็นคู่ครอง ก่อนจากได้เนรมิตพระกุมารให้เป็นชายหนุ่มรูปงาม พญาเอกราชเห็นประจักษ์ในบุญบารมีของลูก จึงยกราชสมบัติบ้านเมืองให้ครอบครอง เมื่อพระกุมารได้ครองราชย์แล้ว เจ้าเมืองทั้งหลายในชมพูทวีปต่างก็มาขออยู่ภายใต้ร่มบารมี แม้แต่พวกพญาครุฑพญานาคพญาหงส์เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ เช่น ช้าง ม้า เสือ สิงห์ กระทิง แรด ลงไปถึงกบเขียด อึ่งอ่าง คางคก ผึ้ง ต่อ แตน มด ปลวก ต่างก็พากันมาถวายตัวเป็นบริวารจนหมดสิ้น ทำความไม่พอใจให้พญาแถนเป็นยิ่งนัก พญาแถนจึงไม่ยอมให้พวกพญานาคลงเล่นน้ำ เป็นเหตุให้เกิดความแห้งแล้ง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ฝนไม่ตกลงมาอย่างโลกมนุษย์เป็นเวลาหลายปี ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหาร เหี่ยวเฉา ตาย มนุษย์และสัตว์ต่างพากันเดือดร้อน พญาคันคากจึงได้ลงไปยังเมืองบาดาลถามพญานาคดู เมื่อรู้เหตุที่ทำให้ฝนแล้งแล้ว พญาคันคากจึงยกทัพอันประกอบไปด้วยมนุษย์ และเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกขึ้นไปทำสงครามกับพวกพญาแถน พญาคันคากกับพญาแถนได้ต่อสู้กันโดยอิทธิฤทธิ์ต่างๆ เมื่อพญาแถนเห็นว่าจะเอาชนะพญาคันคากด้วยฤทธิเดชไม่ได้ จึงท้าให้ชนช้างกัน ในที่สุดพญาคันคากสามารถเอาชนะพญาแถนโดยการใช้บ่วงบาศที่เตรียมไว้เข้าจับกุม คล้องคอพญาแถนจนตกลงจากหลังช้างและขอยอมแพ้ต่อพญาคันคากในที่สุด ภายหลังจากพญาแถนได้ยอมแพ้แก่พญาคันคากแล้ว จึงได้ทำสัญญาต่อกัน ดังนี้ พญาแถนได้สัญญาว่าจะทำให้ฝนตกลงมาสู่พื้นดินและมหาสมุทรทุกปีมิให้ขาด ขอให้ชาวโลกได้ให้สัญญาณส่งขึ้นไปบอก ด้วยการจุดบั้งไฟขอฝน และหากว่าพญาแถนได้รับรู้แล้ว ก็จะส่งฝนลงมาให้ โดยจะฟังจากเสียงร้องของกบเขียดและอึ่งอ่างที่ดังขึ้นไป ก็จะรู้ว่าฝนที่ส่งลงมายังโลกนั้น ชาวโลกได้รับแล้ว ถ้าได้ยินเสียงสนูว่าวหรือเสียงโหวดให้ฝนหยุดตก เพราะจะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวข้าว หลังจากที่ได้สัญญากันแล้วพญาแถนจึงได้ถูกปล่อยตัวไป และได้ปฏิบัติตามสัญญามาจนบัดนี้ จากตำนานเรื่องเล่านิทานปรัมปราของชาวอีสานเรื่องนี้ คือต้นกำเนิดของประเพณีบุญบั้งไฟของชาวอีสานที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมักจะกำหนดวันงานตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือวันเพ็ญเดือน 6 เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงเดือน 7 เมื่อฝนเริ่มโปรยปรายลงมาแล้ว ทุกคนต่างก็เตรียมลงมือทำไร่ทำนากันอย่างชื่นมื่น ตำนานพญาคันคากหรือว่าพญาคางคก เป็นวรรณกรรมพื้นบ้านที่ปรากฏอยู่อย่างแพร่หลายในการรับรู้ของชาวอีสานและล้านนา มีชื่อรู้จักกันโดยทั่วไปว่าตำนานพญาคันคาก แต่บางถิ่นก็อาจเรียกชื่อว่าตำนานพญาคางคก หรือพญาคันคากชาดก ในท้องถิ่นล้านนามีชื่อว่า คันธคาตกะ และสุวรรณจักรวรรติราชเป็นต้น เหตุที่พระองค์ได้ชื่อว่าพญาคันคาก เป็นเพราะเมื่อครั้งประสูติออกมาเป็นกุมารนั้น มีผิวเนื้อและรูปร่างเหมือนคางคก ซึ่งในภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าคันคาก สำหรับตำนานพญาคันคากก็จบลงเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ